สวัสดีค่ะ วันนี้แป้นซื้อกะหล่ำมานะคะ สวัสดีค่ะ นี่ไงสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้เราซื้อกะหล่ำมา3หัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้แป้นตั้งใจที่จะทำขอบกะหล่ำเจ ใส่เต้าหู้ทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นกับข้าวในลักษณะแบบไหน น่ากินไหม เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาผ่าเลยค่ะ อย่างเช่นหัวนี้นะคะ ส่วนที่เกินเราเอาออก ชิ้นนี้เราจะผ่า3ชิ้นนะคะ ให้มันเป็นชิ้นติดกันอย่างเงี้ยค่ะ ลูกที่2นะคะ ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ เวลาหั่นนะคะ เราให้ติดแกนกลาง พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เรามาเปิดน้ำแช่ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก เดี๋ยวเรามาแช่น้ำล้างเขานะคะ เสร็จแล้วก็เราก็เอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำ แล้วเดี๋ยวเราลองมาต้มกันดูค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาเห็ดนะคะ มาแช่น้ำเสริมหน่อยนึงนะคะ ให้มันมีรสชาติ แล้วก็มีความหอมของเห็ดด้วยนะคะ ตอนนี้เราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราเอากะหล่ำปีนี่เอามาสะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวเราเอามาต้มกันค่ะ ตอนนี้เราตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ และเรา นี่เรามีเต้าหู้ด้วยนะคะ เต้าหู้เขาเรียกมาเขาเรียกว่าอะไร
เต้าหู้ฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้นะคะ เราจะใส่ฟองเต้าหู้ลงไปด้วย
ไม่เกรียมเลยว่ะ
พอแล้วเนาะ
เดี๋ยวเอาน้ำเยอะ
อุ้ยแป๊บนึง
เวลาต้มต้องใช้อย่างแน่น อย่างนี้ไว้สำหรับผัดบอกตั้งแต่แรก ใส่แล้วใส่แล้ว ใส่
เดี๋ยวดิใส่ อุ้ยแม่จ๋าตกใจ ตอนนี้เรามาปรุงรสกันนะคะ ใส่เกลือค่ะ
หมู
แล้วก็ผงชูรสเจนะคะ น้ำตาลตัดรสหน่อยนะคะ น้ำตาลนิดนึง น้ำมันหอย
นี่อะไร
น้ำมันหอยอันนั้นอะ
นี่อะไรนี่อะไร
ซอสภูเขาทองนะคะ ซอสถั่วเหลือง แล้วก็ซีอิ๊วค่ะ ใส่น้ำนะคะ อย่าเยอะนะ เห็นไหม เราต้องเอาผักขึ้นมา เพราะเดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมาค่ะ โอเค เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตั้งไฟต้มเลยค่ะ
นี่เหมือนก็ผักชีนะ เออโอเคจะได้ถูกไง เออ